ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mocose.com www.mocose.com
โทร 0846132424
ออกมาเป็นแบบรูปแบบเนี้ยคือมันผ่านการกลั่นกรองผ่านการแบบ ทุ่มเทกันมาหลายฝ่ายมากๆอะไรเงี้ยไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมคนแต่งคนทำดนตรีคนอัดกีตาร์คนนักดนตรีทุกคนอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหผมรู้สึกขอบคุณพี่ๆตั้งใจมากๆเลยครับ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นตัวเราจริงๆเลย
คือมันใช่คือมันแบบพี่เขาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยร้องมาร้องมาอะไรเงี้ยคือไม่ใช่คือแบบแชร์ไอเดียจากเราไปด้วยคือแบบเราอยากได้แบบไหนประมาณไหนมันก็ จนมันออกมาเป็นแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบโอเคประทับใจมากแล้วก็แบบ ดีใจมากที่ได้ออกมากับค่ายใหม่แล้วแบบมันรู้สึก happy อะไรเงี้ยครับ
ในอนาคตจะมีเพลงที่ตัวเองแต่งออกมาด้วยหรือยังไง
ก็คงจะมีหลังจากนี้ครับเพราะว่านี่คือเป็นอัลบั้มรวมเสร็จก็คงจะถ้าว่างก็คงจะ ซิงเกิลต่อไปต่อๆเลยครับซิงเกิลเดียวของเราเองอะไรเงี้ย
เซ็นไปกี่ปีครับ
ก็เซ็นยาวนะ ประมาณ
20 ปี
<laughs> แกพอดี ก็4-5 ปีอะไรเงี้ยครับยาวๆไปเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราอยากจะไม่อยากจะย้ายไปย้ายมาไปที่นั่นที่นี่เลยคืออยู่ก็แบบโอเคถ้าเรารู้สึกเรา happy แล้วเราก็อยากจะอยู่แบบไปนานๆอะไรเงี้ยครับ
คาดหวังกับ ผลงานเพลง ที่นี่มากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้คาดหวังคือคาดหวังกับผลงานที่ออกมามากกว่าแต่พอปล่อยไปแล้วเนี่ยไม่ได้คาดหวังละแค่มันอันนี้มันอยู่ที่แต่ละคนแล้วว่าเขาจะความชอบแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนบางคนเสพเพลงแบบนี้บางคนแบบอาจจะไม่ชอบแนวนี้อะไรเงี้ยแต่ก็คืออยากให้ดูที่ผลงานความตั้งใจของเราว่าแบบโอเคเราตั้งใจทำออกมากว่าจะได้หนึ่งเพลงนะเราไม่ได้แบบอยู่ดีๆเรามาทำให้คุณฟังนะอะไรเงี้ยคือมันผ่านการคิดผ่านการแบบโอ้โหกระบวนการหลายอย่างมากเลยครับยิ่งอย่าง MV อันเนี้ยก็เหมือนกันตั้งใจเหมือนกัน ตูนด้วยก็กว่าจะได้คิวมานี่คือทุกคนก็แบบเต็มที่กับผลงานชิ้นนี้อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าตูนจะเห็นความตั้งใจของเขามาตั้งแต่แรกเลยค่ะเพลงนี้ก็คือแบบ ตั้งแต่เริ่มเรื่องเนื้อเรื่องเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนไปลงไปดูทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยจนแบบออกมาเป็นเพลงแล้วตูนได้ฟังแล้วตูนก็รู้สึกว่า ชอบอะแบบมันเพราะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกันคิดว่าคนที่มีความรักหรือว่าคนที่มีแฟนหรือว่าอกหักหรือว่าเคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยตูนว่าน่าจะอินไม่ยากค่ะกับเพลงนี้
แล้วผมดีใจมากเลยที่เพลงมันออกมาเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยพี่ๆที่บริษัทเนี่ยฟังกันแล้วแบบเฮ้ยชอบ
ส่วนใหญ่จะ
ชอบแล้วก็แบบเปิดฟังกันในบริษัทคือแบบหลายๆคนแบบเขาร้องเพลงเราได้แล้วอะไรเงี้ยพี่ๆในบริษัทหรือแม้กระทั่งแบบศิลปินด้วยกันเองอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยฟัง ครั้งหนึ่งเลยขอเลย ดาวน์โหลดไว้ก่อนอะไรเงี้ยเอามาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะไปแกะลง YouTube อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า แบบเอ้ยเราสิ่งที่เราตั้งใจมันมีคนเห็นคุณค่าในผลงานเราก็เลยแบบดีใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ดีใจด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับผม
แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างคะกับการออกอัลบั้มใหม่กับค่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขายังไม่ได้ฟังเพลงนะแต่ว่าคือเขาก็คงให้กำลังใจเราแหละเพราะเขาก็รออยู่ว่าแบบเมื่อไหร่จะมีเพลงสักทีรอนานแล้วนะอะไรเงี้ยครับเขาก็รออยู่ครับ
ใกล้ๆแล้วเนอะเร็วๆนี้แล้ว
อืมโอเคอ่ะ
ฝากหน่อยครับจะได้
ครับ
ฝาก
เห็น MV ฟังเพลงกันเมื่อไหร่
ฟังเพลงเมื่อไหร่
สำหรับเพลงนะครับก็วันที่17นะครับผมมีนานี้ครับผมก็จะได้ฟังกันแล้วนะครับก็ทั่วประเทศขึ้นวิทยุก็ใครที่ชอบหรือคนที่แบบอาจจะไม่เคยฟังก็ลองฟังดูกันได้นะครับแล้วก็สำหรับ MV วันนี้ที่ถ่ายไปนะครับ
วันนี้เรามาถ่ายกันที่ร้าน Buddy Boy
Buddy Boy นะครับ
ค่ะ Buddy Boy ก็ร้านบรรยากาศดีมากแล้วเราก็เหมือนถ่ายเหมือนเป็นร้านอาหารของเราเองอย่างนี
ผม เออเห้มือนอันนี้เป็นคนสร้างขึ้นมาเราเป็นคนให้กำลังใจสุดท้ายเราก็ต้องจากไปอย่างห่าง
ใช่ ใช่ สุดท้ายแล้วว่ามีคนใหม่เข้ามาถึงบอกว่าความรักต้องดูแลกันดีๆค่ะใช่อืม
ๆเออ ครับก็อยากให้ติดตามอันนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
อืม
1 เมษาต้นเดือนเมษาได้ดูกันแน่นอนครับ
ค่ะอืม
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว